ผู้เป็นคน บ้านคลำอำเภอแกลงบิดาเป็นคนบ้านคลำผู้ที่มีพระคุณต่อผู้มี ผลงานสร้างชื่อเสียงท้องถิ่น ก็คืออำเภอแกลง กับเทศบาล นิราช ต่างๆก็เรื่องนะครับฉะนั้น
แล้วก็พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในส่วนของเครือข่ายทางวัฒนธรรมนั้น
ในเวที ในห่วงของงานวันสุนทรภู่ ทำกิจกรรมร่วมกันสุนทรภู่เนี่ย ถือว่าเป็นมรดก ที่สำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นเป็นความเป็นมา ของการจัดงาน
นั้นก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของพิธีทางศาสนา
อาถรรพ์นิรันดร รังนมกลอนกราบกลอนด้วยกลอนพลู
สุนทรภู่เป็นครูคำกลอนท่านอยู่มาตอนสองน้อง
เข้ามาช่วยเสริมช่วยเติมกิจกรรมต่างๆ แต่เป้าของ